อ่า โย่ ผม Gin นะครับผม ก็วันนี้ ก็นะครับผมเราก็เล่นเกมเนื้อเรื่องกันมาเยอะนะครับผม ได้เวลาที่เราจะมาคลายเครียดหรือทำให้เครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับบนเว็บนะครับผม เป็นเว็บที่ไว้คลายเครียดอย่างดีครับผม หรือไม่ก็เพิ่มความเครียดให้กับตัวเองนะ เว็บนั้นก็ชื่อว่า Dek D นะครับผม หรือว่าเด็กดอกของเราเอง เด็กดอกนะครับผม ถุยนั่นมัน Dek D โอเคครับผม วันนี้เราจะมาวัดความควายในตัวคุณนะครับผม ซึ่ง ผมก็เลื่อนหาเกมทายใจเล่นๆนะครับผมก็มาเจอนะครับผม ผมก็เลยอัดซะหน่อยนะ โอเค ซึ่งเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม นะฮะ โอเคครับผม ข้อแรกครับผม สุ่มสี มัน มัน มันไม่ มันไม่มีสีให้เลือกอะฮะ มันคงเป็นแบบเวอร์ชั่น ผมเล่นผ่านมือถือมันก็เลยไม่มีอะไร อ่ะผมสุ่มไปกันนะ แบบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ใครจับจูเรียกว่าไอ้ควาย อ่ะเรียกกันนะฮะ โอเคนะ โอเค ต่อไปอันสองครับผม คุณมีแฮม คุณจะกินปะ กินสิครับผม รอเหี้ยอะไรครับผม โซเกลี้ยง ซอยเกลี้ยงนะครับผม ต้องกินนะครับผม อ้อ อะไรรู้ อะไรไม่รู้ ไม่บอก ไม่ ไม่กินแม่ง แหวะ กินสิครับ รอเหี้ยอะไรครับผม ใครกินบ้า เอ่อ เป็นผมนะ มีแฮม คุณจะกินปะ เอ่อ กินแม่งครับผม กินแม่งเลยนะครับผม โอเค ถ้าเจอเด็กน้อยคนหนึ่งน่ารักมากคุณจะ ควายพากลับเลย จุ๊บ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  เออ ไม่ทำครับผม ส่วนข้อ นี่ผมขอเลือก อืม ช่างมันนะผม ผมไม่รักเด็กนะ เฮ้ย เฮ้ย ช่างมัน ช่างมัน โอเค ช่างมันครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะ โอเคฮะ ดูดิ ผมจะได้ความควายเท่าไหร่นะ โอเคครับผม เปลี่ยนชื่อสักหน่อยนะ เป็นแบบให้มันมีสิริมงคลสักหน่อยนะครับผม อ่า โอเคครับผม ส่งคำตอบครับผม ดูดิ ผมจะได้ความควายเท่าไหร่นะฮะ มา Reloading อ่ะฮะ ผมดูดิ ผมจะได้ความควายเท่าไหร่นะ เพื่อเพิ่มความมันกับชีวิตครับผม ผลลัพธ์ก็คือ ควายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย อะไรวะ ควายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรวะ กูควายตรงไหนวะเฮ้ย เอาโหไปรูปควายด้วย อะไรวะ เอ้ย ควายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหี้ย กูเบิ่งควาย โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เพิ่มความควายกับตัวเองนะ โอเค ก็หมดละนะครับผม ไม่มีอะไรทำนะ ก็อ่ะเห็นด้วยเลยนะ ควายก็ควายนะครับผม no นะ แป๊บนึงนะ N O no ฮะ โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือถ้าหมั่นไส้ก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผม ก็นะ ก็ขอบขอบคุณมากเลยที่ยังติดตามกันมานะ เออ แบบนะก็นะ ก็นะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะก็นะก็นะโอ้พอเลยเดี๋ยวช่องบินในสัตว์เอ้ย